สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม พี่ๆ น้าๆ ที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาตกปลาที่เขตอำเภอบ้านแพ้วนะครับ เป็นหมายคลองธรรมชาติครับข้างหลังครับ มาถึงหมายก็ประมาณเกือบจะ9 โมงเช้าแล้วครับนะ วันนี้ก็มากับน้าอำนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ ไปติดตามรับชมไปด้วยกันเลยครับนะ ว่าหมายนี้จะมีแต้มหรือเปล่าครับ หมายนี้ปลาเอเลี่ยนนะครับ ปลาหมอคางดำค่อนข้างเยอะครับ เราก็เลยมาตามหานะครับ มารับชมด้วยกันครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับ โอเคครับ
เฮ้ย ไปลงทามันนะ สวายบ่ อีสวายดิ เฮ้ย หัวหน้า ขึ้นได้อยู่บ่หัวหน้า ปล่อยมันไปได้ไหม ลงไปอีก หันเดชะ หันเดชะ มาครับ ครับ ไปท่า ไปท่า
เกี่ยวหนัก
นะครับหลังจากที่ วัดสักพักครับไม่มีที่ตักครับ เป็นไงบ้างครับ กับการ
โอ้ เหนื่อยเลย มัน
เหนื่อยแล้วครับ
อ๋อ โอ้โห
ดูเบ็ดของเราครับขอดูเบ็ดของเรานะครับ
นี่ครับ
<laughs>
สุดยอดเลยครับ
ลอกครับ
ได้สองแต้มแล้วครับนะตัวอย่างใหญ่เลยครับ ถ่ายไม่ทันสักตัวนะครับ
ถ่ายไม่ทันครับมาสองคนครับ ไม่มีคนถ่ายให้ครับ โอเคครับ
ปลายังเซียน
น่าจะปลานิลครับ เริ่มมาแล้วครับ
สวยครับ ใสงามๆตามต่อเลยครับ
ใส่แดดเดียวครับ
ไปเลย โอ้มันครับ ใหญ่ครับ ใหญ่มากครับ มาแล้วครับ โอ้ ลุ้นเหนื่อยเลยครับ เฮ้ยเอากล้องมานี่
ยกเลยนะมาข้ามมังบิดดิ เออเขาบังคับ หักออก
ปีกแก่เลย
เฮ้ยไม่ต้องเอาออก ยกเลย
โอ้มันจีเกาะมือเลย
จับไป
โอ้ครับนะ2 โลได้ครับตัวนี้ ใหญ่มากครับ สวยๆเลยครับ ตามลุ้นกันต่อครับนะ
ใกล้มันเข้าสองอยู่เนาะ ตัวแรกมันหลุด
โอเคครับผม3 แต้มแล้วครับวันนี้ หมานครับ
ใครยังมีกี่ตัวเจ้าเมืองได้บัณฑิตพุดานะ ปลานิลตัวเล็กสเปกไข่ อย่าว่า อย่าว่า
บ่ได้ว่า บ่ได้ว่า
ไป
โอ้ เฮ้ย หลุด ให้มันเบิ่งว่าปลาอีเลียน
นะครับ ปลาเอเลี่ยนนะครับ
ปลาหมอคางดำครับ
ปลาหมอคางดำ ครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ เฮ้ย มาไหมเนาะ หนัง
หมุนสว่าง
โอ้ย
ปึ๊ด บาดเดียว ยก
เป็นจังได๋
ปลาเอเลี่ยนอีกแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย สุดเลย ปลาหมอคางแดง แล้วคือมัน
ไป ปล่อยมัน สู้เพิ่นปืน บิด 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 ครับน้ำได้ปลาตะเพียนไซส์ยักษ์เลยครับ ตัวยังใหญ่ครับตัวนี้ เพิ่งเคยได้ครั้งแรกครับ
โอ้
ตามกันต่อเลยครับนะ เอาหน้าให้เพื่อนเห็นได้ไหม เดี๋ยวปล่อยเลย กะมันเอาหอย ขึ้นมาเลย ปล่อยอย่างเดียวนะ เดี๋ยวใส่ใหญ่เยอะ
ครับ ไซส์ใหญ่อีกตัวแล้วครับ
อันนี้มันจะได้เก็บนำกันนี่เลย
ข่าวครับพี่น้องผมมองไม่ได้ เช็คกล้อง
สุดยอดเลยครับนะฮะโคตรแรงเลยครับ นายเห็นไหมครับเมื่อกี้ สงสัยจะได้เก็บกลับบ้านแล้วครับ
กระถินมาเลย
เดี๋ยวนั่งดูอีกพักหนึ่งครับนะ ถ้าไม่มีอะไรมากินก็เก็บเบ็ดแล้วครับ
ไปแล้ว
เล่นลงกลางเนี่ย
เพื่อน คนมีบี ที่ได้ยกใบอะไรมันคือมันก็เศร้าด้วย
โอ้ยลืมบอกเลย ครับ มาอีกเที่ยวแล้วครับนะ <laughs> สุดยอดเลยครับ สงสัยจะมีการแข่งกันเกิดขึ้นแล้วครับ
ปิดเหนื่อยดีเลย พอแล้ว
เก็บเบ็ดแล้วครับผม ปลาเงียบแล้วครับ
ก็ติดมาแล้วครับ มือใหม่ โอ้เสียเวลาเขาแล้ว บ่ายสอง
ใช่หรือเปล่าเป็นเวลา
บ่ายสอง แดดอ่อนอยู่แล้วครับพอเลย
ใส่ตะข่ายเป็นปี
เขาก็เล่นบนมือแล้วก็อยู่เลย
แต่ว่า เอาขึ้นมาแล้วมีเสียครับ
พ่อนะ
โอเคครับผม เก็บเบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มา ดูปลารวมของเรานะครับนะ โอ้เรือมาแล้วครับ ชมเรือแข่งกันก่อนครับ รถไหลก็แล้วครับ โอเคครับ ครับมาดูปลารวมของเราครับ โอ้โห
แล้วมันเต้นลงไปเลย
เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่งครับนะฮะ นี่ได้ไม่หลายแต้มนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ครับ
ว่าขัดทางเดียวไว้อีก ตายครับ รุด หันหัวนะไม่หัน กลับลำไหม
ตัวนี้ออกไม่ได้ครับนั่นนะ ใหญ่
เงา กลับลำได้ไหม
ตัวยาวมาก สวยเลยครับผม ผลงานวันนี้ถือว่าโอเคเลยครับ
นี่ครับตะเพียน อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ ตัวใหญ่มาก
ตัวก็ใหญ่เลยครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับ
เฮ้ย ไม่ต้องพูดถึงครับ
ตัวนี้ถ่ายไม่ทันครับฝีมือน้าอ่ำครับ สุดยอดเลยครับ โอเคครับผม ผลงานโอเคเลยครับ นี่ปลาอีเลียนครับ กะจะมาหาปลาไอ้ตัวนี้ครับ แต่ผิดแผนครับมาได้ไอ้นี่เข้า อย่างเยอะเลยครับหลุดไปก็เยอะครับ
เรียนสอง นิดนึง
คลิปนี้ก็ พวกเราก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ หมายนี้ต้องมีมาซ้ำอีกครับ น่าจะอยู่ในเขต บ้านแพ้วนะครับ สวยครับ ช่วงเช้าไม่มีเรือนะครับ ปลาพอ มีเข้ามากินนะครับ บ่ายๆมีเรือมาวิ่งนะครับ ดีครับ ดีที่ช่วงเช้าเขาไม่วิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ยอดครับหมายนี้